สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤษภาคมปี 2568 ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเพื่อเป็นแนวทางก็พอนะคะ หรือถ้าเป็นสิ่งดีๆก็รับไว้นะเพื่อเป็นพลังบวกจะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก แต่ถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่อยากให้ระมัดระวังตัวไว้บ้างนะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรนะ เรื่องดีไม่ดี เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Ace of Swords 9 ถ้วยนะคะ 7 ดาบ Queen of Cups 10 ไม้เท้านะคะ 4 เหรียญ Empress Magician Star แล้วก็ King of Swords นะคะ มีไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบ Reflection เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจนะในบางเรื่องนะหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ขอให้ตัดสินใจนะโดยยึดหลักของเหตุและผลแล้วก็ความถูกต้องนะก็จะทำให้คุณตัดสินใจนะในสิ่งที่มันจะส่งผลดีกับชีวิตของคุณนะคะ ต้องมีความเด็ดขาดกับสิ่งที่ทำนะหรือมีความหนักแน่นนะคะทำอะไรทำจริงนะหากเรามีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็อย่าลังเลอย่าเหยาะแยะนะคะ ก็อยากจะให้เพิ่มความมุ่งมั่นนะเพิ่มความเพียรพยายามเข้าไป ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ หรือเป็นช่วงที่คุณจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาชีวิตต่างๆไปได้นะคะ หากใครที่กำลังพบเจอเหตุการณ์เลวร้ายนะมีความหนักใจกังวลใจหรือชีวิตมีอุปสรรคนะจงเชื่อเลยว่าเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปนะคะ เพียงแต่ว่านะเราต้องเข้มแข็งเข้าไว้นะคะนะอย่ากลัวอย่าท้อนะจงมีความหวังในทุกๆเรื่องนะคะ พยายาม ให้กำลังใจตัวเองเสมอนะกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเองนะอนาคตมันยังมีอะไรดีๆนะมีความสดใสมีความสำเร็จที่ดีมากมายกำลังรอคอยคุณอยู่ก็ขอให้คุณมีความเข้มแข็งนะคะกับตัวเองให้มากๆนะเชื่อเลยว่าคุณก็จะก้าวข้ามนะคะทุกปัญหาทุกอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีหรือการที่คุณอยากจะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะต้องต่อสู้นะคะมันถึงจะได้สิ่งนั้นมานะจะได้อะไรมานี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันไม่เกินความสามารถนะถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้นะมันจะเป็นของคุณได้เสมอนะคะชีวิตช่วงนี้นะก็จะมีความสุขสบายมากขึ้นนะดั่งไพ่9ถ้วยนะคะ อาจจะนอนหลับพักผ่อนดีนะด้วยหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ดูผ่อนคลายขึ้นเรื่องแย่ๆมันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วก็จะมีข่าวดีมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะหรือบางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับของกินของใช้อาจจะเป็นเปิดร้านอาหารนะคะหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะช่วงนี้ก็จะบูมมากๆนะธุรกิจก็ถือว่าก้าวหน้าก้าวกระโดดไปในทางที่ดีหรืออาชีพที่ต้องใช้ความกล้าหาญใช้ความอดทนทหารตำรวจอาสาสมัครนะงานที่ต้องบุกต้องลุยทั้งหลายก็จะโดดเด่นประสบความสำเร็จนะได้รับคำชื่นชมชื่นชอบคุณอาจจะได้เป็นฮีโร่นะคะที่ไปช่วยเหลือคนอื่นนะไป พลิกนะคะสถานการณ์ที่มันดูแย่นะให้กลับมาดีขึ้นได้นะคะมีโอกาสที่จะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นนะได้ไปแบ่งปันสิ่งดีๆได้ไปร่วมทำกิจกรรมที่มันจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณเป็นอย่างมากแต่ว่าการจะช่วยเหลือใครนะก็เซฟความปลอดภัยตัวเองด้วยนะคะนะคุณไม่ใช่ฮีโร่เหมือนในหนังนะบางทีก็ต้องดูความ ปลอดภัยนะของตัวคุณด้วยนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของอาหารการกินด้วยนะช่วงนี้อาจจะค่อนข้างทานเยอะน้ำหนักมันจะเพิ่มเอานะคะอย่าให้ตัวเองอ้วนนะเพราะว่าถ้าอ้วนเมื่อไหร่นี่มันก็อาจจะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะมากมายเลยนะยังไงก็ดูแลเรื่องของ ตัวคุณให้ดีด้วยนะคะเน้นทานที่มันมีประโยชน์นะกับตัวเรามากกว่าก็จะเป็นผลดีกับสุขภาพร่างกายของเราแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะอยากจะปรับเปลี่ยนนะคะบุคลิกภาพนะปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเราให้ดีขึ้นนะบางท่านอาจจะไปเสริมสวยเสริมหล่อนะคะนะมากขึ้นยิ่งถ้าใครทำงานที่ต้องพบปะผู้คนนะทำงานด้านการบันเทิง ดารานักแสดงพิธีกรเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะรูปร่างหน้าตาภาพลักษณ์ของเราเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆที่มันจะสามารถดึงดูด งานดึงดูดเงินนะให้เข้ามาหาเราได้แต่ว่าการจะไปเสริมสวยเสริมหล่อที่ไหนก็ดูด้วยนะคะเอาที่มันถูกกฎหมายนะอย่าเห็นว่าราคาถูกแล้วดีนี่มันอาจจะหายากนะคะต้องดูด้วยเพราะว่าถ้าทำไม่ดีมันก็อาจจะต้องไปแก้ไขนะเสียเงินเสียความรู้สึกอีกก็ศึกษาข้อมูลให้ดีๆด้วยแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้ทำงาน อยู่เบื้องหน้ามากขึ้นนะสำหรับใครที่เคยทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่นก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้นะมาอยู่เบื้องหน้าได้โชว์ผลงานนะผลงานของคุณจะได้รับการยอมรับมากขึ้นนะนำมาซึ่งเงินทองนำมาซึ่งชื่อเสียงมากมายเลยทีเดียวแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะคะอาจจะมีคนมาเคลมผลงานเรานะหรือขโมยผลงานของเราเอาไปหาประโยชน์ได้นะต้องระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะต้องทำงานหนักขึ้นนะเยอะขึ้นจะมีงานพุ่งเข้ามาหาเรามากมายเลยทีเดียวก็ อยากจะให้แบบค่อยๆทำอย่ารนนะอย่ารีบเพราะว่าเวลาที่ งานมันมีเยอะขึ้นโอกาสที่จะทำผิดพลาดมันก็มีสูงนะหรือบางสิ่งเราก็ต้อง เลือกบ้างนะคะไม่ใช่รับทำหมดนะอย่างเช่นถ้าใครทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะมีงานมาจ้างเราเยอะบางทีรับเยอะเกินไปเราอาจจะทำไม่ทันนะทำไม่ทันนี่เดี๋ยวอาจจะเสียเครดิตได้ก็ต้องเลือกทำในสิ่งที่เราถนัดหรือในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะนะก็อย่าโลภนะเอาพอที่เราไหวก็พอนะเพื่อรักษาผลงานของเราเอาไว้นะคะก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะกับการทำงานแต่มันเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่ดีนะเหนื่อยแล้วสำเร็จเหนื่อยแล้วมีเรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะเราเหนื่อยตอนนี้นะเพื่อความสุขสบายในภายภาคหน้านะถ้าเราไม่เหนื่อยตอนนี้อนาคตมันก็จะบีบบังคับให้เราต้องเหนื่อยอยู่ดีนะดังนั้นก็ขยันเข้าไว้นะคะนะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยแล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะ ได้รับความเมตตานะได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชูที่ดีมากๆนะคนรอบตัวนะดูจะ support คุณให้กำลังใจคุณคุณทำอะไรก็จะได้รับแรงหนุนที่ดีมากๆก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะว่าคุณจะผลักดันนะตัวเองอย่างไร โชคชะตาสิ่งแวดล้อมก็ดูจะ สนับสนุนคุณ support คุณดีขนาดนี้นะก็ขอให้คุณ เต็มที่นะกับการทำในสิ่งต่างๆให้มากนะคะก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จมากมายเลยทีเดียวใครที่ทำงานนะคะหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการเกษตรนะพืชสวนพืชไร่นะเกี่ยวกับ การประมงก็ได้นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จดีนะ ได้รับผลผลิตดีนำมาซึ่งรายได้ที่งดงามมากๆ เรื่องการเงินนะก็ค่อนข้างโดดเด่น ช่วงนี้คุณก็นะขยันทำมาหากิน ทำเงินเก่ง หาเงินเก่ง ก็จะมีเงินเข้ามามากขึ้นนะ จากการใช้ความรู้ความสามารถ บางทีไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆของคุณนี่แหละ ที่จะทำเงินให้กับคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ บางทีอาจจะมีรายได้นะเพิ่มขึ้นจากการทำอะไรใหม่ๆ หรือการปรับเปลี่ยนความคิดเพียงเล็กๆน้อยๆนะคะ มันก็จะนำมาซึ่งเงินทองมากมายเลยทีเดียวนะ ดวงการเงินนี่ถือว่าพุ่งแรงดีมากๆนะคะนะ ดวงการเงินขาขึ้น ใครที่นะติดขัดเรื่องของการเงินอยู่ก็จะ ฟื้นตัวนะดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะมีคนมาช่วยเหลือเรานะเรื่องของการเงินช่วยเหลือในเรื่องของโอกาสในการสร้างเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะเนี่ยไพ่สตาร์นะอะไรที่มันติดขัดมันก็จะราบรื่นราบเรียบมากขึ้น เจอปัญหาอะไรไม่ว่าเรื่องของการงานการเงินนะสุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถหาทางแก้ไขหรือเอาตัวรอดได้ทุกๆครั้งนะคะ เป็นดวงชะตาที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของอำนาจบารมีนะมี ความโดดเด่นในเรื่องของการตัดสินใจหรือ มีภาวะความเป็นผู้นำก็ได้นะคะ อาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ที่ทำให้คุณต้องแสดงภาวะความเป็นผู้นำนะหรือคุณอาจจะได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้นำในการทำงานในการทำภารกิจต่างๆก็ได้นะคะนะคุณจะได้รับการยอมรับไปไหนมาไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตา ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะได้ทำงานหรือทำหน้าที่ที่มันเหมาะสมนะกับความสามารถของเราอีกอย่างหนึ่งนะที่โดดเด่นก็คือเรื่องของความเฉลียวฉลาดนะคะ มีสติปัญญาดีนะสามารถเอาตัวรอดได้นะแม้ว่าอยู่ในสถานการณ์คับขันนะคะ บางทีเราเสียเปรียบอยู่นะเราก็จะสามารถพลิกแพลงสถานการณ์นะให้ได้เปรียบได้เลยนะคะ แล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของคำพูดคำเจรจานะมีวาทศิลป์ในการพูด ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าการขายนะหรืออาชีพที่ต้องใช้คำพูดนะช่วงนี้วาจาเรียกทรัพย์นะคะ พูดอะไรไปก็มีแต่คนนะเชื่อถือเราโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่งนะคะนะถ้าทำงานที่อาจจะเป็นนายหน้านะคะ เป็นตัวแทนเป็นคนกลาง เจรจาต่อรองเรื่องของผลประโยชน์นะเรื่องของเงินทองทองก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากๆนะพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัว ดังนั้นก็ขอให้พูดแต่สิ่งดีๆไว้นะคะ อย่าไปพูดว่าร้ายใครใส่ร้ายใครนะเพราะถ้าเราพูดอะไรไม่ดีออกไป มันก็อาจจะย้อนกลับมาหาตัวเราได้นะก็อยากจะให้คิดไต่ตองให้ดีก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรออกไปนะยิ่งถ้าเราเป็นคนดัง มีคนรู้จักเรามากขึ้นนะคะการจะทำอะไรนะก็จะถูกจับตามองเป็นพิเศษนะดังนั้นก็กระทำแต่สิ่งที่ดีไว้จะดีกว่านะคะแล้วก็นะสิ่งที่โดดเด่นนะคะก็คือเรื่องของ ความรักนะสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ที่จะหายโสดได้นะเพราะว่าจะมีคน เข้ามาในชีวิตนะคะมาให้ศึกษานะนิสัยใจคอจะมีคนมารู้สึกดีกับเรานะอาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักมาก่อนก็ได้นะคะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันหรือเคยเรียนด้วยกันนะในสมัยเด็กๆก็ได้นะคะเป็นคนที่เราเคยเจอในอดีตที่มีโอกาสได้หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะมารู้สึกดีๆต่อกันหรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่ช่วงนี้ก็จะมีความสุขดีมากๆนะช่วยเหลือใส่ใจดูแลกันนะแม้ว่ายามสุขยามทุกข์ก็คอยที่จะเป็นกำลังใจให้กันดีเสมอ บางคู่อาจจะพากันไปเที่ยวนะคะไปทำกิจกรรมดีๆเพื่อเป็นการได้กระชับความรักความสัมพันธ์หรือถ้าคู่ไหนนะมีปัญหาต่อกันอาจจะด้วยปัญหาจากคนภายนอกหรือปัญหาที่มันเกิดจากคนสองคนก็ตามนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันหรือเคลียร์ปัญหานะให้มันจบสิ้นได้คุณสองคนก็จะเข้าใจกันมากขึ้นความรักมันก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหานะมีบททดสอบเข้ามาอยู่เรื่อยๆก็ขอให้มีความมั่นใจนะซึ่งกันและกันจับมือกันไว้ให้แน่นๆนะคะก็จะไม่มีสิ่งใดนะมาทำลายความรักของคุณสองคนได้นะคะแล้วก็ปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้นะชาวราศีธนูก็อาจจะทำงานเยอะหน่อยนะพลอยทำให้พักผ่อนน้อยนะคะอาจจะมีความอ่อนเพลียนะหรือมีอาการเหมือนจะเป็นลมหน้ามืดนะคะต้องระมัดระวังด้วยบางทีก็หาเวลาพักผ่อนบ้างไม่ไหวก็อย่าฝืนนะพยายามฟังสัญญาณร่างกายนะคะถ้ามันรู้สึกไม่ไหวแล้วนะก็พักผ่อนบ้างทำไม่เสร็จก็พรุ่งนี้มาทำใหม่ก็ได้นะเรายังคงต้องใช้ร่างกายในการทำงานในการทำมาหากินต่อไปนะต้องระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็ระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะโรคภูมิแพ้นะคะแพ้ฝุ่นแพ้อากาศนะบางทีแพ้เหงื่อยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนด้วยแล้วก็ระวังจะไม่สบายนะคะบางคนอาจจะทำงานที่แบบว่าต้องตากแดดตากลมนะทำงานนอกสถานที่ก็พลอยทำให้ไม่สบายได้ง่ายนะก็ดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเราด้วยนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจนะข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วย ใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรนะให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภนะเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ